สวัสดีครับพบกับผมสุดเขต Sapae Sapa Channel อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้กับช่วงทำงานให้เหมือนเที่ยวนะฮะนานๆจะโพสชื่อช่วงสักทีหนึ่งนะครับ ผมจะพาทุกท่านมาที่วัดเขาช่องชาดจังหวัด อุดรธานีนะครับ ก็เป็นวัดวัดหนึ่งที่ผมได้เจอโดยบังเอิญนะฮะที่นี่นะพอดีผมไปทำธุระที่จังหวัดหนองบัวลำพูนะครับแล้วก็ไปที่อำเภอโนนสังนะ หลังจากนั้นขากลับเนี่ยนะครับผมก็เลยปักจากอำเภอโนนสังเนี่ยกลับไปที่โรงแรมนะครับที่จังหวัดอุดรนะครับก็ บังเอิญผ่านมาที่วัดนี้นะฮะ ตอนช่วงทางขึ้นผมไม่ได้ตั้งใจถ่าย <laughs> นะครับเพราะว่า ไม่คิดว่าจะมาเจออะไรสวยๆตรงนี้นะฮะผมก็เลยไม่ได้ตั้งกล้องอะไรเลยนะฮะผมมากับหัวหน้านะก็เอ้าพอเห็นว่าอุ๊ย ทางเริ่มสวยข้างบนมีพระนะครับก็เลยรีบตั้งกล้องนะ ซึ่งมันก็จะแวบๆนั่นแหละฮะคืออยากจะให้ทุกท่านเห็นถนนหนทางนะครับว่าทางที่ขึ้นมาที่นี่เป็นยังไงบ้างนะครับ ก็วัดเขาช่องชาดเนี่ยนะครับตั้งอยู่ใน เขตของจังหวัดอุดรธานีนะครับแต่ว่าจุดชมวิวของที่นี่เนี่ยนะครับก็จะมองเห็นถึง3จังหวัดนะครับนั่นคืออุดรธานี หนองบัวลำพูแล้วก็จังหวัดขอนแก่นนั่นเองนะครับ สำหรับการเดินทางมาที่นี่นะครับก็ ใช้รถยนต์นะใช่สิต้องใช้รถยนต์แหละนะครับแต่ส่วนเรื่องของ รถสาธารณะมีไหมอันนี้ผมไม่ได้รีเสิร์ชมาเลยนะครับต้องขออภัยด้วยจริงๆนะครับก็พอขับมาที่เนี่ยนะครับก็ มานมัสการหลวงพ่อนะ ครับวัดที่นี่รู้สึกจะสร้างมาเมื่อตอนปี 2520 นะครับที่เป็นสำนักสงฆ์ครั้งแรกเลยนะฮะส่วนพระที่เราเห็นกันอยู่ ตรงนี้นะครับก็น่าจะสร้างประมาณ 2540 กว่าๆนี่แหละนะฮะเป็นวัดที่อยู่บนเขาเลยนะครับจุดเด่นตรงนี้ก็คือแบบโอ้จะเห็นองค์พระเด่นแต่ไกลเลยนะครับ ใครที่ชอบชมวิวนะครับ ชื่นชอบ ธรรมชาติแบบนี้นะครับมานมัสการพระที่นี่ก็จะได้ชมวิวด้วยนะครับก็เป็นวัดที่ วิวสวยงามอีกวัดหนึ่งเลยทีเดียวนะครับเนี่ยครับพระองค์ใหญ่มากเลยทีเดียวนะ สำหรับใครที่ชอบนะครับอยากจะมาที่นี่ก็สามารถปักหมุดมาได้เลยนะครับสำหรับการขับรถขึ้นลงเขาที่นี่ก็ไม่ยากนะใส่ถ้าเป็นเกียร์ธรรมดาก็เกียร์1เกียร์2เกียร์3นะฮะได้นะครับส่วนเกียร์ธรรมดาก็ดึงมาเกียร์ L เกียร์ S สักหน่อยนะครับ D3 ก็น่าจะพอแล้วล่ะนะฮะนะครับแล้วแต่ว่าเราใช้ รถรุ่นอะไรนะครับ สำหรับใครที่อยากมาก็ปักหมุดมาได้เลยนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ให้เพื่อนๆดูกันด้วยนะจ๊ะ EP นี้ไม่มีอะไรมากจริงๆนะฮะ เป็นคลิปที่ถือว่าสั้นที่สุดที่เคยทำมาแล้วล่ะนะครับ เจอกันใหม่ EP หน้านะครับ ไม่แน่ใจว่าจะไปที่ไหนนะครับ ก็ลองติดตามรับชมกันดูนะครับ ขอบคุณมากครับผม